คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
เกมนู้นก็อยากทำเกมนี้ก็อยากทำโอ้ยอยากเล่นไปซะหมดทุกเกมเลยนะครับเอาละครับก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Yulgang Global นะครับผมก็คือโยกัง NFT แหละพอดีเบื่อครับเล่นๆไปแล้วมันเกิดอาการเบื่อเล่นสายฟรี64ผมก็เล่นทุกวันนะเล่นทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เก็บแร่เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองดูว่าถ้าเกิดเก็บแร่8ชั่วโมงต่อ1วันเราจะได้เงินเท่าไหร่กันดีกว่าเนาะอันนั้นเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมอยากจะมาลองเว้ยเราเปลี่ยนเป็น นักมวยฝ่ายธรรมะแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราเบื่อใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเป็นนักมวยฝ่ายอธรรมได้ไหมโดยเบื้องต้นนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นทวนก่อนหลังจากนั้นถ้าได้เราก็จะเปลี่ยนเป็นนักมวยฝ่ายอธรรมนะครับเราก็จะมาดูว่าของของทวนเราจะได้กลับมาไหมนะครับหรือได้ใหม่ไหมหรือเราต้องหาเองทั้งของธรรมะหรือว่าของอธรรมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง return ดูนะครับ เขาก็จะบอกเงื่อนไขเนาะ ว่าขอลองดูสิ ว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับในการที่เรา return กลับไปเป็นทวนแล้วเราจะ return กลับไปกลายเป็น นักมวยฝ่ายอธรรมได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆของอ่ะน่าจะรับไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าของเรารับไปแล้วใช่ไหม โอเคreturn กลับมาแล้วนะครับทีนี้ อ้าว จบ return กลับมา นักมวยก็เปลี่ยนไม่ได้อีกนะครับภารกิจทำสำเร็จภายใน3วันเมื่อสำเร็จแล้วจะเปลี่ยนเป็นนักมวยได้ฟรีวัตถุดิบ return แล้ว ก็คือจบ เปลี่ยนเป็นนักมวย15วันสามารถ return กลับเป็นอาชีพเดิมได้ ไม่ใช่วัตถุดิบการฝึกฝนนักมวยเป็นอาชีพนักมวยจะไม่ส่งผลต่อสิ่งที่
<laughs>
จบคลิปครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับไม่ได้นะครับต้องเล่นใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลองดู ไม่มีนะครับไม่มีเปลี่ยนเป็นอาชีพนักมวยนะครับ จบแล้วไปดูของด้วยนะครับว่าได้มาหรือเปล่าในกระเป๋า ของนักมวยถอดออกหมดนะครับ ของสวมใส่ประเภททวน ก็ไม่มีนะครับ <laughs> ไหนบอกว่าได้ฟรีวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่งอย่างนี้เหมือนกับเลิกเล่นเลยแล้วเนี่ย สายฟรีด้วยไม่เติมด้วยกว่าจะเล่นแล้ว60นะครับใช้เวลาเกือบ10 กว่าวันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมตั้งหลักก่อน เฮ้ยมันไม่ให้ของมาเลยเหรอวะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน ไป กดไปที่แมปนะครับไปยังที่เปลี่ยนอาชีพแรกเลยก็คือคนอย่างรู้นะครับเราลองไปดูก่อนว่าถ้าเราไปที่ตรงนั้นน่ะมันจะสามารถที่จะรีได้ไหมหรือว่า มีของไหมนะครับไปดูกัน ไหนๆเดี๋ยวไปลองดูที่เปลี่ยนอาชีพสิ แม่งเจ็บใจว่าของมันก็ไม่ให้มาด้วยด้วย โอ้ยตายตายแล้วอย่างนี้นะครับต้องเข้ากิจกรรมตะลุยด่านหาของใหม่เข้าด่านทดสอบเพื่อที่จะหาของพวกนี้อีกนะครับเนี่ย ถ้าเขาไม่ให้ของมานะ นานนานจริงด้วยเปลี่ยนกลับไม่ได้เลือกดูอาชีพได้อย่างเดียว อีกทีหนึ่งพอเริ่ม80ปุ๊บผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นทัวร่ามังกรเลยนะครับ ไงล่ะไงล่ะ อยากลองไง ไงล่ะสนุกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าหาทำกันนะครับเพื่อนๆถ้าเราเปลี่ยนเป็นนักมวยแล้วนะครับแล้วก็เล่นอาชีพนั้นไปนะครับเราอย่าไปหาเปลี่ยนกลับไปเป็นทวนนะครับถ้าไม่มั่นใจอันนี้คือมาลองให้ดูนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นนักมวยได้นะครับไม่เป็นไรครับถ้าไม่เล่นเกมอื่นก็ต้องเล่นใหม่ครับงานนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนครับคนบ้านๆก็ทำได้